แต่แต่แต่
ครับ
ได้ยินอะไรเปล่า
หืม
ได้ยินอะไรโคตรดังเลยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่พี่ดู
ฮะ นั่นไงไฟฉาย มันคืออะไรอ่ะ ปะ
อืมยังไม่ติดพี่ ร้อยติด อืม ติดติดติด
แสดงว่าเพิ่งมีคนมาพักนะเนี่ย มันมีขวดนุ่งขวดน้ำเนี่ย แก้วก็
น้ำมันเปฝั่งไหนฝั่งนี้หรอ
ฮะ
ฝั่งนี้หรอ
ได้หมด ฝั่งไหนได้หมด
มันจะผมเก็บได้กลางให้ถูกไหม ร้อนอันนี้ อ่า
โอ้โห มดมดมด มดเต็มเลยอะ
โอ้ใหญ่ อืม ต้องกินไอ้ปะ
ดึงไปให้ตึงเลยก็ถึงนี้
เอาแบบ
อ่ะ
ไม่เดินเลย
เดี๋ยวพี่จับฝั่งนี้
โอ้นี่
ทุกคนวันนี้น้ำมาสักมืดเลยเนาะ เพราะว่าน้ำเพิ่งมีเวลานะคะ ช่วงนี้น้ำจะยุ่งๆหน่อยเนาะ แทบจะไม่มีเวลาเลยนะคะ อ่า มาวันนี้คือมืดเลย วันนี้น้ำมาบ้านต้นไม้นะคะ นี่มากับน้องซาสองคนนะ น้ำมีเพื่อนน้ำ อ่า น้ำก็เลยชวนน้องซาให้มาเป็นเพื่อนเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจัดเตรียมของเนาะ แล้วก็มาถึงก็ก่อไฟเลย ตอนนี้ก็กางไฟชีตเสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะกินข้าวนะคะ น้ำก็ได้เตรียมของมาจากบ้านหมดแล้วกับกุ้งกับข้าวอย่างเงี้ย เพราะว่าน้ำรู้อยู่แล้วว่ามาถึงต้องมืดแน่ๆ คงจะทำอะไรไม่ทันอะไรแบบเนี้ย อ่ะ ถือว่าวันนี้น้ำมาพักพักผ่อนนะทุกคน มาพักผ่อนเนาะ โอเค เดี๋ยว กับข้าวของเรา กินข้าวก่อนแล้วค่อยไอ้นี้เนาะ
ฮะ
มัดปุ้งมัดเปร นี่เลยค่ะทุกคนกับข้าวที่น้ำเอามาจากบ้านนะคะ ก็มีปลาทูผักดองน้ำพริก แล้วก็ผัดเอ่ออะไรนะมะระขี้นกนะคะ
มาละ
นี่เลยน้ำก็ได้มากับน้องซาเนาะน้องซานี่
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ น้องซาก็มาเป็นเพื่อนน้ำเนาะมาเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่า
อืม
วันนี้เรามาสักดึกเลย เราเพิ่งว่างกันนะเนาะ
อืม
งานก็เยอะ ช่วงนี้ แทบไม่ได้พัก ทุกคนเดี๋ยวบรรยากาศ บรรยากาศในป่านี้น้ำเคยถ่ายอุ้ย น้ำเคยถ่ายให้ทุกคนดูพรุ่งนี้เช้าเนาะ อร่อย ก็ตัวที่ดูนะเจ๊อะ
เนี่ย
เออตัวอยู่ดูแล้วต่อ
แสบตา
ควันไฟอะดิ
ใช่
ควันไฟมันมาทางนี้ไง ที่อุลชื่อไหนวะ ที่ออน
อืม
ค่ะ ตอนนี้น้ำกับน้องซาก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนั่งพักผ่อนกันเนาะ เสร็จแล้วก็ค่อยปลุกเพปลุก เปลกันนะคะ ทุกคนเนาะ แล้วก็ค่อยพักกันยาวๆเลย ตอนนี้ก็นั่งคุยเล่นกันไปก่อนนู่น น้องซาของเราก็อยู่ฝั่งนู้นเลย มาถึงก็ทำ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 เลยนะ เพราะว่า <laughs> พวกน้ำเนี่ยมาดึกแล้วเนาะ แล้วก็มันมีเวลาน้อยนิดแต่ทุกคนวันเนี้ย แล้วก็น้ำรู้สึกน้ำเหนื่อยมากเลยช่วงเนี้ย น้ำรู้สึกมัน งานเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ ถือว่าคลิปนี้น้ำ มาพักผ่อนแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มาฟังเสียงกบร้องเนี่ย ทุกคนได้ยินไหมเอ่ย <laughs> โอ้ควันไฟเยอะไปปะ
อืม ยังไม่ติดอีก ร้อยติด อืม อืมไฟฟ้า อืมเพียบ
ทุกคนปลาซิวเยอะมากๆ เยอะแบบเยอะมากอ่ะ เดี๋ยวน้ำจะถ่ายพรุ่งนี้เช้าให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ ดูสิ เยอะมากเลยอ่ะ กลางคืนก็จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ โอเค ไปละ มันไปหมดละ โอ๊ยแต่อากาศเย็นเนาะในป่า
อืม แป๊บเดียวลมมาแรงแล้วเนี่ย
เย็นมากเลยอะ นี่ไงตามมัดตรงนั้นอะ
เก็บมันในโอเค
โอ้ยข้าวหอมหอมหอม
Coba kita tambah ke sini.
มัดถึงปะ ได้ไหม
อืม อ้าว
อีกอะไอ้ซะ
เอาบาขอโทษนะ
จี้อะ ตอนนี้ก็มัดเปลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่เลย แต่ว่าเดี๋ยวน้องซาเนี่ยจะออกไปส่องอ่าหาปูหาผักเอ้ยปลานะคะ
อ่า
ปูปลาเนาะส่วนน้ำเองก็จะอยู่ที่แคมป์คนเดียวนะคะแต่ว่าน้องซาไปไม่ไกลหรอกทุกคนใกล้ๆนี่เอง เนาะ น้ำใกล้อยู่แหละ
น้ำดูก่อน อ่า
เอ้ยโอเค
เราจะคุยกัน
น้ำรู้สึกน้ำไม่ได้ยินเสียงแบบนี้มันนานมากแล้วนะทุกคน แล้วก็มีเสียงนกฮูกร้องด้วย เดี๋ยวซาต้องเอาถุงไปด้วยนะถ้าไปจับปูอ่ะ เพราะว่าที่เนี่ยปูจะเยอะนะทุกคนแล้วก็ปลาซิวอ่ะเยอะมากๆ ตอนนี้ก็จะมีทั้งเสียงกบเสียงเขียดแล้วก็เสียงนกตกยุงแล้วก็นกฮูกนะคะร้องเนาะ
เอาเปล่ามาน้อง เข้าไปนั่งพักก่อน
นั่งพักก่อนแล้วค่อยไป อย่าไปนานนะ
ครับ
น้ำก็นั่งรอน้องรอนอนรอน้องซาอยู่สักพักหนึ่งตอนนี้น้องซาก็กลับมาแล้วนะทุกคนแต่ก็ไม่ได้อะไรนะคะนู่นเลยน้องซาก็อยู่นู่นเนาะ
ชิติง
แล้วก็ตอนนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะเย็นเลยแหละ ไม่ได้เย็นนะหนาวเลยเนาะ
ไม่ได้เย็นแล้วเย็นจริงๆแหละ
เออหนาวเลยเนาะ โหทุกคนอากาศดีมากๆและตอนนี้น้ำก็รู้สึกว่าจะง่วงแล้วแหละ เดี๋ยวง่วงยังซะ
ง่วงครับพี่เตือนน้องแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวน้ำกับน้องซาก็จะขอนอนแล้วนะคะทุกคนหลับฝันดีนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าค่ะ
นอนพวกหน้า
ได้ได้
ครับ
ได้ยินอะไรบ้าง
อืม
ได้ยินอะไรบ้างเมื่อกี้ ฮะ ได้ยินเสียงอะไรไหมเมื่อกี้
อืม
โคตรดังเลยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่พี่ด้วย
ฮะ นั่นไงไฟฉาย มันคืออะไรอ่ะ ลองเอาไฟฉายส่องดูดิ น้ำสะดุ้งเลยอ่ะทุกคน เสียงดังมาก เจออะไรไหม เหมือนมันโดดลงมาในน้ำอะเนาะ
อืม อืมแต่เราเปียกๆ
ฮะ
เปียก
รอยเปียก
นิดหน่อยเดียวแต่ว่า
ๆไม่รู้มันคืออะไรก็ไม่รู้
อืม
สะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยไฟพวกน้ำก็ยังไม่ดับนะทุกคน เพราะว่าอากาศหนาวมากเลย คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
อะไรนะ
ฮะ
อืม
ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว อย่างน้อยน้ำก็อุ่นใจนะทุกคนมีเพื่อนมาด้วยเนาะ โอเคนอนเนาะ นอนต่อ
อืม
ได้ยินอะไรก็เรียกพี่ด้วยนะ
ครับ
โอเคทุกคนน้ำขอนอนต่อนะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ
อืม
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ เมื่อคืนก็นอนหนาวกันเลยทีเดียว เมื่อคืนหนาวมากๆเลยนะคะ แล้วก็เช้านี้ก็ค่อนข้างที่จะตื่นสายกันนิดหนึ่งเนาะ พระอาทิตย์ส่องลงมาละ แดดเดือดส่องลงมาละ ส่วนปลาเมื่อกี้น้ำจะถ่ายให้ดูนะทุกคน น้ำก็ค่อนข้างที่จะขุ่น อาจจะมองไม่เห็นนะ เมื่อคืนน้ำกับน้องซาก็มาสักดึกเลยเนาะ มัน อ่า เราเพิ่งว่างกันช่วงเย็นเนาะ ก็เลยเดินทางกันช่วงเย็น มาถึงก็มืดพอดีเลย เช้านี้น้ำก็ได้ถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้ดูแล้วนะคะ นิดๆหน่อยๆเนาะ แต่ว่าหลังจากนี้น้ำกับน้องซาก็จะเก็บข้าวของแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะคะ ถือว่าคลิปนี้น้ำพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมาผ่อนคลายเนาะ มานอนรับบรรยากาศดีๆในป่านะคะ มาเดี๋ยวเราจะเก็บข้าวของแล้วก็ดับไฟด้วยนะซาเนาะ
ครับ
โอเค ตูอยู่ฮะจ้ากระตูอยู่ฮะก็ดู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 อ๋ออุดเออยาทากันอยู่แม่ดูที่ มาตัดมันแบบนี้เนาะ ยาที่นี่ เมื่อคืนนอนหนาวไหม
อืม มาก จริงๆก็ไฟหน้าแล้วเก็บขยะ
เราสองคนก็เก็บข้าวเก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บาย